เอาเป็นว่าถ้ากรณีที่ ลอสซี่เขาลืมเอาหมวกมาที่ สนามแข่งเนี่ยเขาสามารถเดินมาซื้อหมวกที่ร้านผมแล้วก็เอาหมวกไปเนี่ยไปใช้ได้เลยเพราะว่าตัวนี้ผ่านมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ็ม สามารถนำไปแข่งในสนาม MotoGP ได้นะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับพบกับผมตัว บี เค เค จากร้าน บี เค เค Speed นะครับผมวันนี้ก็มีหมวกกันน็อคจะมา Unbox หนึ่งใบนะครับเป็นหมวกจากแบรนด์ AGV ตัวท็อปสุดของเขาเลยก็คือ AGV Pista GP-RR นะครับเป็นลายอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่าอันนี้ครับกล่องของ AGV Pista เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวที่มันเหมือนรอบที่แล้วที่มันจะเป็นกล่องลาย Valentino Rossi อะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับอันนี้เป็นลายปกตินะครับแต่ว่าเป็น Limited เหมือนกันนะครับ สองพันห้าร้อย ใบในโลกเท่านั้นนะครับอยู่ในมือผมแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว AGV Pista Soleluna Winter Test สองพันยี่สิบ นะครับจริงๆตัวกล่องเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าเป็น Winter Test นะครับมันเขียนแค่ว่าอ่าเอ้ยไม่ไม่ได้เขียนว่า Soleluna มันเขียนแค่ว่า ไม่รู้เห็นไหม Winter Test สองพันยี่สิบ เท่านั้นเองนะครับ อ่าตรงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วปกติชื่อลายมันก็ต้องเป็น Soleluna นะครับผมซึ่งเป็นลายเขาเรียกเป็นอ่า signature ของทาง Valentino Rossi อยู่แล้วนะครับเรามา unbox ร่วมกันคลิปนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงสเปคของตัวหมวกอ่า Pista มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอ่าเราพูดกันไปหลายรอบแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องลวดลายเท่านั้นนะครับก็กล่องก็ unbox มาก็เป็นแบบนี้ เหมือนเดิมนะครับตรงกลางเป็นธงอิตาลีแดงขาวเขียวนะครับผมเปิดออกมานะครับก็จะเป็น ถุงหมวกโอ้ยดึงไม่ออก เหมือนเดิมนะครับของ AGV Pista ก็เป็นอย่างนี้ครับมี AGV ตรงกลางนะครับแล้วก็เส้นด้ายนะครับก็จะเป็นแดงขาวเขียวอย่างนี้นะครับผมเป็นอิตาลีปกติเลยนะครับไม่ใช่แดงขาวเขียวมันต้องเริ่มจากเขียวก่อนครับ อย่างนี้เช่นเดียวกับตัวโลโก้มันเขียวขาวแดงอันนี้เป็นโลโก้อิตาลีนะครับในกล่องนะครับก็จะมีตัว Tear Off นะครับ Tear Off นี่สำหรับนักแข่งนะครับกรณีที่มันมีสิ่งสกปรกหรือพวกแมลงอะไรเงี้ยติดมันก็สามารถดึงทิ้งได้นะครับแล้วก็มี Pinlock นะครับแผ่นกันฝ้านะครับผม และก็มีตัวนี้ตัว สามร้อยหกสิบ Adaptive นะครับก็คือเป็นเป็นโฟมกาวที่สามารถถ้าเรารู้สึกว่าบนหัวตรงไหนของเราเนี่ยมันยังไม่แน่นกับหมวกเนี่ยสามารถเสริมแผ่นตรงนี้นะครับเป็นแผ่นกาวเนี่ยเสริมให้มันแน่นกระชับได้อันนี้เหมาะสำหรับนักแข่งนะครับ แล้วก็มีชุด คู่มือต่างๆนะครับมีทั้งจุกอุดหูนะครับท่อน้ำจุกยางปิดช่องลมนะครับแล้วก็ ตัวดูดน้ำนะครับผมอันนี้ก็เป็นคู่มือของเขาในกล่องก็มีเท่านี้เดี๋ยวเราเก็บกล่องลงไปก่อนนะครับเรามาดูที่ตัวหมวกอย่างเดียวแล้วกัน ในมือของผมนี้เป็นไซส์ M เหมือนเดิมนะครับสำหรับ AGV Pista size M คือ กล่องมันก็จะนี่หน่อย ตัวนี้ชื่อลาย Winter Test สองพันยี่สิบ นะครับ หรือ Soleluna สองพันยี่สิบ นั่นเอง อ่า ซึ่งจริงๆ หมวกใบนี้กำหนดเดิมจริงมันเปิด pre ตั้งแต่ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ แล้วมันก็จะน่าจะได้ประมาณช่วงเดือน เก้า นะครับ สองพันยี่สิบ ซึ่งแต่ตอนนั้นน่ะทางอิตาลีเนี่ยมีปัญหาด้านโควิดค่อนข้างเยอะนะครับ เขาก็เลยเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เดือน สอง ถึงหมวกถึงจะเพิ่งมานะครับ ก็ต้องขออภัยลูกค้าหลายๆคนที่ pre-order กับทางเราด้วยนะกันนะครับผม แต่ว่ายังไงเราก็เป็น เจ้าแรกในไทยอยู่แล้วนะครับ ที่นำที่ที่ได้หมวกใบนี้เข้ามานะครับ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยก็ได้ก่อนเราไม่นานนะครับ ซึ่งหมวกศูนย์ไทยตัวนี้มีมอกเรียบร้อยเลย มาดูพร้อมกันนะครับ AGV Pista นะครับผมออกมาจากถุงก๊อบแก๊ปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะหมุนหมวกให้ดูรอบๆก่อนละกันนะครับผมว่ามันสวยแค่ไหน อ่า Pista ของแท้ต้องมีนี่นะครับ สายดูดน้ำนะครับผมอ่า ก็ลองหมุนให้ดูก่อน ฝั่งนี้จะเป็นพระจันทร์นะครับผม โซเลนะครับกับลูน่าลูน่าคือพระจันทร์นะครับโซเลก็คือตัวโซล่าก็คือพระอาทิตย์ เห็นไหมมันมันจะเป็นเหมือนตรงกลางกลมๆแล้วก็มีแฉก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 พระอาทิตย์นะครับผมก็คือวาเลนติโน รอสซี่เนี่ยตั้งแต่เขาแข่งมาเนี่ยทั้งหมด ตั้งแต่ตอนช่วงแรกๆเลยเขาก็จะใช้สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับก็คือเป็นพระอาทิตย์กับพระจันทร์ represent ก็คืออ่าบ่งบอกความเป็นตัวตนของเขานะครับเขาเขาหมายเขาเขาเคยบอกไว้ในเว็บไหนสักเว็บหนึ่งนะครับอธิบายไว้ว่ามันคือ character ของเขานะครับที่มีบุคลิกสองอย่างในตัวตนของเขาก็คือโดยปกติถ้าเขาไม่ได้แข่งไม่ได้อะไรเนี่ยเขาเป็นคนร่าเริงสนุกสนานเฮฮานะครับอารมณ์ดีตลอดนะครับนั่นก็คือด้านที่เป็นพระอาทิตย์นะครับก็จะดูสดใสเห็นไหมมี สีสันสดใสนะครับแล้วก็ด้านที่เป็นพระจันทร์ก็จะดูมืดลงนิดนึงแต่ก็ยังสดใสอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเขาพูดถึงว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ ไม่ใช่พูดถึงตอนคืนก็คือด้านที่เป็นมืดนะครับก็คือเป็นด้านพระจันทร์เนี่ยมันจะมีบุคลิกที่ aggressive นะครับ ขรึมเงียบขรึมดุดันนะครับก็คือโหมดในการแข่งขันของเขานั่นเองก็คือกรณีที่เขาเขาเขาตั้งใจจะทำอะไรเนี่ยเขาจะเครียดแล้วเขาก็จะตั้งใจทำสิ่งนั้นมากนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนอกนอกสนามแข่งเขาก็จะอารมณ์ดีนะครับก็จะกลายเป็นฝั่งโซเลนะครับก็คือเป็นความหมายของหมวกโซเลลูน่านะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านบนด้วยตรงนี้สวยนะครับ หมวกนี้ออกแบบโดย เพื่อนของเขานะครับ Dudy Performance นะครับบนหมวกใบนี้เหมือนจะไม่ได้เขียนนะ อ่านี่ Doody Performance นะครับผมแต่ปกติ Doody เขาจะมีโลโก้อย่างนี้อ่า ทีม Doody เขาจะมีตาปั๊มปุ๊บอ่าแล้วก็มีลายเซ็นตรงนี้นะครับหมวกใบนี้แปลกจาก Pista ตัวเดิมๆของเขาก็คือปกติเนี่ยตัว Pista ตรงนี้มันจะเป็น คาร์บอนทั้งหมดนะครับตรงนี้ไม่ได้มีคาร์บอนก็คือเป็นหมวกคาร์บอนจริงๆหมวก AGV Pista เป็นคาร์บอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรื่องของการลู่ลมอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีนะครับ number one เลยนะครับตัวนี้สามารถซัดได้ถึงสามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง หมวกนิ่งมากนะครับถ้าเทียบในตลาดทั้งหมดผมว่าตัวนี้ยังเป็น number one อยู่นะครับแต่ว่าเรื่องของ จุดอ่อนของมันก็คือเรื่องของเสียงลมนะครับมันเขาว่าตัว จี พี อาร์ อาร์ เนี่ยมันทำเสียงลมมาได้ดีขึ้นแล้วแต่มันสุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นหมวกแข่งมันต้องการการระบายอากาศที่ดีลมก็จะเข้ามาเสียงลมก็จะดังนิดนึงนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ต้องการความหล่อความอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องของเสียงลมเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้นะครับ พูดถึงลวดลายก็ Doody เนี่ยเขาออกแบบตัวโซเขาเรียกอะไรนะลาย Soleluna มาตั้งแต่ปีปีเก่าๆแล้วผมก็จำไม่ได้นะครับคือมันจะเป็นพระอาทิตย์พระจันทร์ตลอดเลยนะครับซึ่ง ปัจจุบันเนี่ยมันก็จะทำให้ดูเส้นมันดู modern มากขึ้นนะครับดูดูเส้นใหญ่ดูหนาดูดูไม่ไม่มีโค้งไม่มี swirl ไม่มีอะไรเงี้ยก็จะดูแข็งแข็งเป็น geometric นะครับ geometric ก็คือเป็นพวกสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมนะครับก็จะเป็นสไตล์นี้ตลอดแล้วนะครับแล้วก็สีสันก็จะสดใสขึ้นนะครับจากเดิมที่มันจะดูเหมือนมันก็สดใสแต่มันสดใสคนละแบบของนี้มันจะสดใสแบบ ลองคิดดูแล้วกันว่าตัวลอสซี่เนี่ยเขาอายุเยอะแล้วนะครับก็จะสี่สิบแล้วผมไม่จำจำไม่ได้ประมาณสี่สิบแล้วกันนะครับก็คือเขาเรียกกันชลาแมนนะครับก็คือตัวลอสซี่เนี่ยมันก็ควรจะหมวกเข้มๆขรึมๆนะฮะแต่ว่าลอสซี่เนี่ยต้องบอกเลยว่าหมวกเขาจี๊ดจ๊าดทุกใบนะครับแม้ว่าหลังๆจะดูเหมือนเรียบๆขึ้นไปบ้างทำให้ดู drop ความเป็นวาเลนติโนลอสซี่ไปแต่ว่าตอนนี้ก็คือกลับมาดูเหมือนมีความเป็นลอสซี่มากขึ้นแล้วนะครับผมอันนี้ก็สวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวนี้สปอยเลอร์ จี พี อาร์ อาร์ เนี่ยปกติมันจะเป็น ลายเรียบๆหรือไม่ก็เป็นสีใสไปเลยนะครับตอนนี้เขาทำลายขึ้นมาบนสปอยเลอร์เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือสวยงามนะครับเหมือนตัวที่วาเลนติโนลอสซี่ใส่เลยนะครับอันนี้ที่แตกต่างจากวาเลนติโนลอสซี่ก็คือแค่ตัว Monster ที่เป็นสปอนเซอร์นะครับซึ่งตั้งแต่ผมขายหมวกมาเนี่ยมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นก็คือตัวโซเลตัวหน้าตัวแรกๆนะครับที่มี Monster เนี่ยซึ่งหลังจากนั้นทาง AGV เขาก็ไม่ได้ซื้อสปอนเซอร์ตัวนี้มาติดที่หมวกเลยนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับผม มาถึงนวมภายในดูนะครับนวมภายในตัวนี้ เป็นสีเทาสลับกับสีเหลืองอ่าสีเหลืองมะนาวนะครับซึ่งภายในข้างในสุดเลยก็เป็นสีเหลืองมะนาวเห็นไหม อ่ามานี้ ซึ่งตรงช่วงหูตัวนี้ไม่ได้เว้าหูนะครับก็คือหมวกแข่งของตัว Pista ตัวนี้ไม่ได้เว้าหูลงไปถามว่าติดได้ไหมมันก็ติดได้ทั้งนั้นแหละครับแล้วก็ สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี Ring ประมาณนี้ช่องลมมีทั้งหมดทางเข้าทั้งหมดหนึ่งช่องนะครับตัวนี้เป็น อลลอยอลูมิเนียมอลลอยนะครับก็คือมีความสวยงามเคลือบด้วยโคมนะครับสวยงามทีเดียวนะครับซึ่งงานของ Pista เนี่ย made in Italy ทุกใบอืมนี้ ทำไมมันถึงแพงเพราะว่ามันผลิตที่โรงงานอิตาลีทุกใบนะครับผมแล้วก็มีช่องลมตรงนี้จะไม่มีรูเปิดปิดนะครับจะเปิดตลอดเลยแล้วมันในตะกี้ในกล่องมันก็จะมีจุกยางนะครับสำหรับปิดนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะปิดมาให้สุดท้ายเราก็ต้องไปดึงออกเพราะว่ามันร้อนนะครับมันก็ต้องมาใส่จุกเงี้ยเขาก็เลยดึงออกไปก่อนแล้วถ้าคุณอยากใส่คุณก็มาใส่แล้วกันนะครับแล้วก็มีช่องลมปากตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นตัวดักลมนะครับลมจะเข้านี้แล้วก็เข้าไปข้างหน้านะครับเพื่อระบายอากาศแล้วเข้าไปให้เราหายใจได้ด้วยนะครับเปิดปิดมันจะอยู่ด้านใน เอานิ้วเกี่ยวตรงนี้เปิดปิดด้านใน อ่าเหมือนตัว AGV เค สาม เอส วี กับตัว AGV เค วัน แหละครับตัวนี้นะครับผม หมวกตัวนี้นะครับได้มาตรฐาน เอฟ ไอ เอ็ม อ่าเดี๋ยวผมให้ดูที่กล่องก่อน ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานสูงสุดของการแข่งขันนะครับ เอฟ ไอ เอ็ม Homologate นะครับเมื่อก่อนมันก็จะมีแค่ อี ซี อี Snell Dot อะไรเงี้ยตอนนี้มาตรฐานสูงสุดในการแข่งขัน MotoGP และ World Superbike ตอนนี้เขาใช้ เอฟ ไอ เอ็ม กันนะครับก็ตัวนี้สามารถเอาเป็นว่าถ้ากรณีที่ลอสซี่เขาลืมเอาหมวกมาที่ สนามแข่งเนี่ยเขาสามารถเดินมาซื้อหมวกที่ร้านผมแล้วก็เอาหมวกไปเนี่ยไปใช้ได้เลยเพราะว่าตัวนี้ผ่านมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ็ม สามารถนำไปแข่งในสนาม MotoGP ได้นะครับซึ่ง มันก็จะมีรหัสบอกที่สายรัดคาง เดี๋ยวผมดูก่อนอ่าตรงนี้ มันจะเป็นบาร์โค้ดอะครับ ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันจะเขียนว่า เอฟ ไอ เอ็ม Homologate นะครับตรงนี้ก็สามารถเอาหมวกไปเนี่ยเป็นสเปคเดียวกับสเปคที่แข่งในสนาม MotoGP เลยสามารถเอาหมวกไปเนี่ยไปแข่งขันได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากถ้าเมื่อเป็นเมื่อก่อนนะครับก็คือหมวกของนักแข่งเนี่ยมันจะเป็นสเปคที่มันจะ มันจะแตกต่างจากสเปคที่ขายอีกนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวนี้เขาก็พยายามทำสเปคที่ออกมาขายเช่นเดียวกับสเปคที่ใช้ในการแข่งขันเลยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างว้าวนะครับผมคุณสามารถมีหมวกที่เป็น เกรดแข่งขัน MotoGP ได้ในมือคุณเลยนะครับเช่นเดียวกับ Valentino Rossi ก็คร่าวๆครับสำหรับเรื่องของลวดลายแล้วก็สเปค ของหมวกกันน็อกใบนี้นะครับผมตัวนี้มุมมองค่อนข้างกว้างนะครับเขาบอกว่าด้านข้างเนี่ยมองได้ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบองศานะครับปกติเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือแค่นี้นะครับถ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบก็คือเถิบไปข้างหลังนิดนึงเราสามารถเหลือบเวลาเราออกจากโค้งออกจากโค้งเนี่ยเวลาเราเลี้ยวมาถ้าใครเคยไป ขับในสนามก็จะรู้ว่าเวลาเราเข้าโค้งแล้วแบนไปนะครับเวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันต้องมองไปสุดอีกโค้งหนึ่งเลยนะเพื่อเพื่อเลี้ยวออกจากโค้งนะครับถ้ากรณีที่สนามมันมีโค้งสั้นสลับยาวตลอดเนี่ยมันจะมองยากถ้ามันมองไม่เห็นปลายตาเนี่ยมันจะออกไปปุ๊บเอ้ยเจอเพื่อนร่วมแข่งขันนะเขาเรียกอะไรเจอคันหน้าแล้วนะครับแต่ถ้าเราสามารถมองได้กว้างขึ้นนะเนี่ยมันก็จะเห็นคันหน้าก่อนมันก็ทำให้เราตัดสินใจอะไรได้มากขึ้นนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ มุมมองที่กว้างขึ้นนะครับตัวนี้กว้างอยู่แล้วนะอ่าโอเค เรื่องของ ท่อน้ำพวกนี้ก็เอาออกได้นะครับมันก็ติดไว้ให้สวยงามจริงๆการใช้งานจริงมันก็สามารถถอดสกรูแล้วก็ขันแล้วก็ดึงออกไปได้นะครับแค่เอามาให้เรารู้ว่าอันนี้เป็นหมวกแข่งสามารถต่อกินน้ำจากชุดแข่งได้อะไรอย่างนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมา พูดถึงพูดถึงราคาก่อนแล้วกันตัวนี้ราคาก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ผมขายตัว AGV Pista มันเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ประมาณพวก สามหมื่น กลางๆนะครับแล้วก็จนไปถึง สามหมื่น ปลายแล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ สี่หมื่นหกพัน บาทนะครับอ่าเลขสวยนะครับเลขเดียวกับ Valentino Rossi เลย สี่สิบหก นะครับผมก็ เป็นหมวกศูนย์ไทยนะครับสามารถเบิกอะไรได้อะไรอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาลองสวมใส่แล้วกัน ก็สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี Ring นะครับ ถอดเลย ในมือผมเป็น size M ผมก็ใส่ size M เหมือนเดิมนะตัวนี้เป็น Asian Fit นะครับสำหรับหมวกศูนย์ไทยแลนด์เดี๋ยวเรามาใส่โม่งก่อนนะครับ อ่า หนึ่งสอง อืม อืม ทางเข้าค่อนข้างเล็กนะครับแล้วก็ใส่ลงไปก็ทำให้รู้สึกแน่นกระชับนะครับปากเนี่ยตอนนี้จูเลยนะครับแล้วก็กัดปากกัดแก้มนะครับสไตล์หมวกแข่งเลยนะครับหมวกนี้ตรงไซส์นะครับสามารถใส่ตรงไซส์ได้เลยนะครับ ก็ข้างบนก็รู้สึกเหมือนแนบกระชับดีนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับหัวแต่ละคนด้วยนะอันนี้ผมใส่แว่นกัน ใส่แว่นง่ายนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็ใส่แล้วรู้สึกกัดปากกัดแก้มนิดนึงนะครับอันนี้ก็เป็นสไตล์หมวก racing นะครับในระยะประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้ส่วนตัวแล้วผมชอบใส่หมวกบีบๆอยู่แล้วอันนี้ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าใครเป็นคนที่ไม่ชอบบีบก็แนะนำ oversize ได้นิดนึงแต่ว่าจริงๆมันเป็นหมวกซิ่งนะถ้าถ้าเราใส่ oversize เนี่ยมันจะมีโอกาสที่ แก้มมันจะหลวมพอหลวมปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถอ่า ขี่เร็วได้มันจะสั่นมันจะส่ายอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองหมุนให้รอบๆให้ดูก่อนนะครับ สวยนะครับ ชิวหน้ามีระบบล็อกอย่างนี้นะครับ หลายคนถามนะครับ Red สอง Red สามชิวเนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับ วิธีการดูนะครับ ตรงนี้มันจะมีหมุด หนึ่งอัน อันนี้เรียก Red สาม ถ้าหมุดสองอันเรียก Red สองนะครับผม ตัวกลไกทั้งหมดเหมือนกันหมดนะครับ แต่ชิว Red สามเนี่ยมันจะหนาขึ้นทำให้เวลาเราใส่ไว้กับหมวกรุ่นเก่าๆอย่างพวกคอซ่านะครับ หรือพิสต้าตัวแรกๆนะครับ มันจะทำให้รู้สึกเหมือนแน่นนะครับ เพราะว่าชิวมันหนาขึ้นทำให้เวลาเปิดปิดแล้วรู้สึกฝืดนิดนึง ถามว่าใส่ได้ไหมก็ได้ เพราะว่าจริงๆมันก็หายากแล้วชิวล็อตแรกแทบไม่มีแล้วนะครับ อันนี้ก็ใช้ชิว Red สามทั้งหมดนะครับ แค่บอกให้รู้ไว้เฉยๆว่ามันไม่ใช่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ใช้ได้ครับผม เป็นไงครับ สวยงามไหม อ่า ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆนะครับสำหรับหมวก AGV Pista GP-RR นะครับ Soleluna Winter Test สองพันยี่สิบ ของ Valentino Rossi นะครับ ตอนนี้เข้ามาที่ร้านก็มีไซส์ M L เอ็กซ์ แอล นะครับ เข้ามาไม่เยอะนะครับ ตัวนี้มีเพียง สองพันห้าร้อย ใบในโลกก็จะมีแท็กเขียนตรงนี้นะครับ ว่าเป็นใบที่เท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้มีมอกด้วย หัวไซส์ M ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ก็ใส่ M ได้นะครับ หัว ห้าสิบเก้า หกสิบ ก็ใส่ ไซส์ L ไปนะครับ แล้วก็หัว หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ก็ใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไปนะครับผม อันนี้ก็สวยมากเลยครับ สีมันจะมีสีส้ม สีฟ้า สีเขียว สีอะไรเงี้ย ดูพาสเทล วินเทจ วินเทจนิดนึง แล้วก็ลายก็ดูอ่าดู modern ขึ้นนะครับผมสำหรับอ่า AGV Pista GP-RR ถ้าใครสนใจก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้นะครับ ผ่าน Shopee นะครับผม ตัวนี้จัดส่งฟรีทั่วประเทศครับผม ยังไงก็ขอฝากหมวกใบนี้ไว้ด้วยละกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยละกันนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับหมวก AGV Pista GP-RR Winter Test สองพันยี่สิบ ครับ สวัสดีครับ